หน่อยครับตอนนี้เจอปัญหาเรื่องตัว Windows 10 เนี่ย OS มันเปิดไม่ได้ คือเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีการ เปลี่ยน UPS ผมก็กด ปุ่ม shutdown ไปตามปกติจนปุ่ม power ดับ โดยปกติมันก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้ แต่ปัญหาที่เจอเนี่ย คือตอนแรกมันก็เปิดไอตัว OS Windows 10 ได้ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ UPS เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆ อันนั้นเป็น external factor ซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องโดยตรง ซึ่งตอนเนี้ยปัญหาที่เจอคือเรารัน Windows 10อะไปสักพักหนึ่ง ตอนแรกก็ใช้งานได้ปกติ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เครื่องก็ดับมาเป็นในรูปแบบเนี้ย ผมก็จะกด ให้ดูนะ มันเป็นแบบเนี้ย มันกดรันไม่ได้ เนี่ย มันเหมือนมันค้างหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย นะฮะ ก็เลย ไม่รู้ว่าจะ แก้ไขปัญหา เนี่ยมันขึ้น repairing automatic แล้วมันก็บูตเข้าไม่ถึง แล้วมันก็ไม่บูตเข้าไปที่ Windows